CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะไม่นำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน IT ใกล้ตัวครับ กับวิธีการใช้แอป Meta AI ช่วยสร้างรูปภาพบน iPhone ได้ง่ายครับ ณ ปัจจุบันนะครับแอป AI ผู้ช่วย AI เนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็น ChatGPT นะครับ Copilot Gemini และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ทั้ง Facebook เองนะครับหรือ Meta เองเนี่ยก็ออกแอปขึ้นมาครับชื่อว่า Meta AI นะครับที่สามารถเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในส่วนของ AI ได้นะครับแต่จุดเด่นสำคัญก็คือการสร้างรูปภาพครับที่ต้องบอกว่าสามารถสร้างได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ภาพออกมาสวยด้วยเหมือนกันนะครับที่สำคัญก็คือไม่ได้จำกัดครั้งนะตอนนั้นปัจจุบันเนี่ยยังไม่จำกัดครั้งนะครับต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับ ChatGPT เนี่ยจะมีการจำกัดครั้งต่อวันนะแต่ถ้าเกิดเป็น Meta AI เนี่ยจะไม่จำกัดครั้งนะครับสำหรับคนที่ต้องการสร้างรูปภาพเก๋ๆสวยๆไปโพสต์นะต้องบอกว่าสามารถนำตัว AI นะครับในตัวของ Meta AI เนี่ยไปใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเลยด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการใช้งานแอป Meta AI ช่วยสร้างรูปภาพบน iPhone กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการใช้แอป Meta AI สร้างรูปภาพได้ง่ายบน iPhone นะครับเริ่มต้นนะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกดเข้ามาจะมีการดาวน์โหลดในส่วนของแอป Meta นะครับต้องเข้ามาดาวน์โหลดก่อนนะครับก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดเปิดได้เลยครับพี่ก๊อฟขออนุญาตข้ามขั้นตอนล็อกอินไปนะพอล็อกอินง่ายมากก็คือมันจะลิงก์กับตัว Account Instagram นะครับก็คือถ้าเกิดใครมี Instagram ก็สามารถล็อกอินได้เลย ถ้าไม่มีก็สร้างใหม่นะครับอันนี้ขออนุญาตข้ามไป มาในส่วนของเมนูหลักก่อนแล้วกัน เมนูหลักนะครับก็คือหน้า Home ครับหน้า Home นี่คือหน้าที่เราจะสั่งงานใช้งานพิมพ์ข้อความบอกเขานะครับ สามารถโต้ตอบได้แล้วก็อีกนึงก็คือสามารถสร้างรูปได้นะครับเห็นไหม นี่นะฮะแล้วก็ต่อมาก็คือ อันที่2ครับอันที่2นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเหมือนเป็นการกดสำรวจ ในส่วนของการแชร์นะครับรูปภาพต่างๆนะครับที่คนนี้ก็สร้างมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็สร้างรูปภาพมานะครับแต่เวลาสร้างรูปภาพมานะครับจะสังเกตตรงนี้นะครับขออนุญาตกดเข้าไปดูตรงนี้นี่ก่อน จะให้ดูนะ นี่นะฮะมีมุมขวาด้านล่างเห็นไหมครับตรงนี้นะฮะด้านล่างตรงนี้ที่ก๊อฟชี้อยู่เนี่ยมันจะคำว่าตัวสัญลักษณ์ของ Meta AI ก็คือมันจะบอกว่าเป็น Meta AI ในการสร้างนะครับซึ่งอันนี้เขาสร้างรูปมาเราก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับการสร้างรูปภาพดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าให้ใช้งานส่วนบุคคลนะก็คือไม่ได้ใช้งานเชิงพาณิชย์นะครับก็คือเอาไปใช้งานส่วนตัวเอาไปโพสต์เล่นสนุกได้นะครับแต่ไม่ใช่นำไปขายหรือไปใช้งานในเชิงธุรกิจไม่ได้นะลิขสิทธิ์ตรงนี้ไม่ได้นะครับ มาต่ออันที่3ครับอันที่3คือประวัติการใช้งาน นะครับพี่ก๊อฟสร้างรูปมาแล้วนี่ฮะก็คือพี่ก๊อฟพิมพ์ข้อความขึ้นมาเห็นไหมสร้างรูปสุนัขชื่อว่าเป็นไอรอนแมนเห็นไหมกดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมก็จะสามารถสร้างเป็นไฟล์ GIF ไปด้วย เพราะไม่จำเป็นต้องเป็นภาพนิ่งนะครับสร้างได้2แบบคือรูปภาพกับไฟล์ GIF ได้นะครับอันนี้นะครับส่วนอันที่4นะครับอันที่4ก็คือการแจ้งเตือนนะครับก็มีการแจ้งเตือนตัวนี้ยังไม่มีการแจ้งเตือนอะไรนะครับสุดท้ายนะครับอันที่5ก็คือเพิ่มอุปกรณ์ในการใช้งาน Meta ก็คืออันนี้ก็คือหมายความว่าเนี่ยฮะถ่ายภาพและแชร์เห็นไหม Hand Free นะครับก็คือการสื่อสารกับเพื่อนอันนี้ก็คือการใช้งานอุปกรณ์เสริมนะครับ คราวนี้มาหัวข้อแรกครับกดมาที่ Home ครับกดมาที่ Home นะครับ คราวนี้เราจะมาสร้างรูปภาพกัน เนี่ยเขาก็จะมีรูปภาพแนะนำก่อนนะสร้างรูปภาพตัวการ์ตูนสุนัขเป็นพระราชากดตรงนี้ก่อนก็ได้ให้ก็ดูตัวอย่าง ข้อดีของตัวแอปในตัวของ Meta AI นะสร้างรูปได้เร็วมาก และไม่ได้จำกัดนะครับนี่เห็นไหมน่ารักน่ารักเห็นไหมน่ารักไหมนี่เห็นไหม นะครับสามารถจะไปใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยฮะน่ารักเลยนะครับ หรือ อาจจะสร้างอีกอันนึงก็คืออย่างสมมติว่าต้องการสร้าง รูป โลโก้ พี่ก๊อฟจะสร้างรูปนะครับสร้างรูปโลโก้ Catch5 โทนสีส้มแนวเทคโนโลยีนะครับเราลองดูนะ คือนอกจากการสร้างรูปต่างๆนะเราอาจจะมาเอาไอเดียไปเป็นเริ่มต้นก่อนได้นะแต่อย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่าอันนี้เป็นในส่วนของ เนี่ยครับสร้างเสร็จแล้วเห็นไหมนะมีให้เลือกถึง4รูปด้วยกันเวลาเขาสร้างเขาจะสร้างให้4รูปเป็นไอเดียนะครับอย่างพี่ก๊อฟชอบอันนี้พี่ก๊อฟกดบันทึกได้นะครับแล้วก็นะครับนอกจากกดบันทึกแล้วเราสามารถแชร์ได้ด้วยนะกดแชร์ก็ได้ด้วยนะกดแชร์นะครับ ยกตัวอย่างสมมติพี่ก๊อฟต้องการแชร์ นะครับ แชร์ไหนดีอันนี้ดีกว่า เปลี่ยนภาพเห็นไหมตรงนี้เนี่ยพี่ก๊อฟต้องการเปลี่ยนภาพนี้กดแชร์ไปแล้วก็โพสลงไป พอโพสลงไปปุ๊บก็จะอยู่ในกลุ่มนะครับในการค้นพบเห็นไหมก็คือเป็นไอเดียเห็นไหม เป็นไอเดียว่าเฮ้ยเราต้องการสร้างในส่วนของตัวไอเดียต่างๆนะครับก็มาแชร์กันตรงนี้นะครับเมื่อเราแชร์แล้วนะครับคราวนี้เราจะกลับมาดูประวัติก็ได้นะครับเกิดเราต้องการดูซ้ำนะครับก็คือกลับมาใช้งานซ้ำก็กดมาที่ประวัติก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยยังมีในส่วนของการใช้งานเห็นไหมเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาแอปใช้เวลานานในการตอบสนองเห็นไหมนะครับก็อยู่ที่คุณสมบัติภาพด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้ 100% มากนะแต่ว่าการสร้างรูปภาพนั้นรวดเร็วสะดวกครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราสามารถสร้างภาพได้ต่อเนื่องก็คือหมายความว่าไม่จำกัดครั้งนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟต้องการสร้างนั่งห้องเล่นเสมือนจริงอ่ะเต็มไปด้วยขนมหวานกดไปอย่างเงี้ย ปึ๊บเห็นไหมสามารถสร้างได้อีกเปรียบเทียบกับ ChatGPT เนี่ยจะมีจำนวนครั้งต่อวันนะจำกัดครั้งต่อวัน แต่ในส่วนของแอป Meta AI เนี่ยไม่ได้จำกัดครั้งสำหรับคนที่ใช้งาน แอป AI แล้วต้องการสร้างรูปภาพนะครับเยอะๆนะครับก็ลองมาดูที่ Meta AI นะครับตอนนี้ในช่วงโปรโมชั่นนะก็คือยังไม่ได้มีการจำกัดครั้งเนี่ย ก็ลองให้เขาช่วยสร้างนะครับรูปภาพต่างๆเป็นไอเดียได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ใช้งานรูปภาพเป็นประจำนะอันนี้ก็ลองดูนะครับนี่ก็คือการใช้งานแอป Meta AI ในการสร้างรูปภาพบน iPhone ได้ง่ายๆครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ ที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับ มีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึง 10 เท่านะครับ เราจึงจะต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลย เพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับ ต่อมาก็คือความสะดวกครับ สะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็ก พกพาง่าย มาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับ วิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับ แล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะ ให้ฉีดบนผ้าแล้วนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับ เช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับ หรืออย่างเช่นนาฬิกาก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับ อย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับ สะดวกกันในการใช้งานครับ พกพาง่าย น้ำหนักเบาด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยยังไง เพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ 99.9% มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับ อันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับ แท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับ เราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ และไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับ บางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง 4 กลิ่นด้วยกัน เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์ กลิ่นตัวดอกไม้นะครับ กลิ่นซากุระ และก็กลิ่น cool water นะครับ เราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับ พี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับ พี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch5 นะครับ แล้วก็ Catch5 Shop ใน Shopee นะครับ สามารถไปกด Link ดูด้านล่างได้ครับ ก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับ ในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks นะครับ และกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ